ต้องให้น้องผมถือปลาทูให้ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันเหี่ยอีกนะครับผมถือดีๆนะจ๊ะ
ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมเรามาทำคลิปอะไรกันอย่างนี้นะฮะก็คือ
ขนมอร่อยมากเลยครับ
ก็คือพวกเราไม่รู้ว่าจะเล่นแมปอะไรดีครับใน Roblox นะ อันนี้คือว่างมากนะครับไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรก็เลยออกมา ถ่ายคลิปเดี๋ยวจะพาทุกคนลงไปทุ่งนากันนะฮะ Let's go ไอติดตีนมาเนี่ยโอปอ
อู้ เหี้ย โอ้ my god โอ้
ไอ้เนี่ยวันนี้ผมจะมา หาปลานะครับ หาปลาแล้วก็นั่งปิ้งกินแบบชิวๆนะครับ มาเรามาถึงที่หมายแล้วครับ
นะครับพบโอ้
ยังกินได้อยู่วันนี้วันหยุดเชื้อโรคไม่ทำงาน
วันนี้ผมคงไม่รอดนะครับไว้เจอกันที่โรงพยาบาล ต้องให้น้องผมถือปลาทูให้ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันเหี่ยอีกนะครับผมถือดีๆนะจ๊ะ เรามาทางนี้ได้ไหมนี่นี่นี่ตรงนี้นี่ โอ้ แต่ละวันนะครับผมเรา เหนื่อยกับการทำงานทำคลิปของเรามาก ต้องเป็นกำลังใจพวกผมด้วยครับ <laughs> เราจะเดินไปเนื่องจากหนทางของเราไม่อำนวยการสักเท่าไหร่และปลาทูของเราก็ลาโลกไปแล้วหนึ่งตัว
ตอนมามาสองตัวครับ แต่ตอนนี้เหลือหนึ่งตัว ดูเท้าดิ เราจะทำยังไงกับปลาทูตัวที่หล่นครับ
ทิ้ง แล้วก็ไม่ต้องกินครับ
คุณจะรับผิดชอบยังไงกับปลาทูที่คุณทำหล่น เราต้องหากิ่งไม้
เออ ไม้ใช่แล้ว
นี่ไง
ฮะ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 
นี่กิ่งไม้ อันนี้เป็นเถียงนาเราเองนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ คุณหาไม้มาแค่นี้ มันจะพอหรือเปล่า
ดูจากขารองเท้าตีนเราแล้วก็ไอคนนี้เละกว่า แขวก็บ่แปลงเฮ้ยเดี๋ยว
เห็ดเหี้ยอะไรนะมึงจะกินเนี่ย กินได้ไหมเนี่ย
<laughs>
ทาน ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับที่หนีบปลาของเราสำหรับปิ้งนะฮะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวต้องรอไฟก่อนถ้าปิ้งตอนนี้มันอาจจะไหม้แล้วก็เหม็นควันนะ ตอนนี้คือรอไม่ไหวแล้วหิวข้าวปิ้งกันเลย เมนูปลาทูย่างอาจจะดูอ้างว้างถ้าย่างปลาทู
ไว้เจอกันตอนเสร็จนะจ๊ะ เป็นไงบ้างครับ
อืมสภาพ แซ่บแซ่บ
ขออนุญาตกินก่อนนะครับ
อร่อยแปดสกปรกสิบเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำส้มตำนะเอาเป็นว่าถ้าใครมี map Roblox ที่มันสนุกสนุกหรือว่า map ผีก็ได้ map อะไรก็ได้ที่มันเล่นแล้วคิดว่าสนุกอ่ะก็คอมเมนต์มาได้อันนี้คือไม่มีอะไรทำแบบว่างจัดนั่งอยู่หน้าคอมคิดไม่ออกว่าจะทำ map อะไรก็เลยออกมานอกบ้านแล้วก็ เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ผมเหนื่อยครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับกับซีรีส์ อะไรนะซีรีส์เรื่อยเปื่อยนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ แมว แมว